ครูหัวฟู
ตอนนี้นักเรียนสามารถเปิดทิ้งไว้เฉยๆเพื่อให้ได้ยินเสียงเข้าไปยังโซนประสาทหูของหนูแล้วหนูก็สามารถนอนกลิ้งบนที่นอนได้เพียงแค่หนูฟังเสียงของครูพูดไปเรื่อยๆแต่ถ้านักเรียนคนไหนยังสนใจที่จะเรียนอยู่แต่จริงๆทุกคนก็สนใจนะครูเชื่อครูเชื่อแบบนั้นว่านักเรียนของครูเนี่ยรักการเรียนโอ้โหเปิดหนังสือถือสมุดออกมาตามที่ครูบอกเดะ เออก็มาดูกันครับในเรื่องของ วิชาวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งมสามเรื่องของระบบนิเวศอ่ะเรามาดูกันลูกว่าระบบนิเวศเนี่ยเราจะ พูดถึงเรื่องอะไรบ้างเนอะเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนตัวชี้วัดเยอะ เดี๋ยวนักเรียนแคปภาพแล้วอ่านเองเนอะครูขี้เกียจอ่าน ได้ไหมได้ นักเรียนมีความสามารถครูเชื่อแคปภาพอ่านเองเลยลูก อ่ะมาพูดถึงเรื่องระบบนิเวศนะลูก นี่เลยคำถามแรกที่ครูถามเราไปเรือขนน้ำมันล่มกลางทะเลมีผลต่อระบบนิเวศอย่างไร เป็นไงลูกเรือขนน้ำมันล่มกลางทะเลมีผลต่อระบบนิเวศอย่างไรอ่ะลองนึกดูอ่ะ อ่ะลองนึกนะลูก เรือขนน้ำมันเนี่ย มันเป็นเรือที่บรรทุกน้ำมันดิบ น้ำมันดิบมีสีอะไรลูก น้ำมันดิบสี อันนี้คืออะไรน้ำมันดิบ ลายมือครูอ่านยากนิดนึงเนาะทำใจเย็นๆไว้อ่ะน้ำมันดิบลูกน้ำมันดิบมีสีดำเนาะมีสีดำเมื่อน้ำมันมันเนื้อน้ำมันดิบเนี่ย มันออกจากเรือปุ๊บมันก็ไปตามอะไรลูกมันก็ไหลไปตาม ผิวน้ำ อ่ะลองดูเนาะมันก็เลยเกิดคราบดำๆบนผิวน้ำเนี่ย เกิดอะไรขึ้นลูก คราบดำๆบนผิวน้ำเสร็จแล้วปุ๊บถ้าสมมติว่ามีนกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้คือนกของครูนะครับครูว่านกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละเป็นเป็นนกอยู่เนาะ อ่ะอันนี้คือมีนกตัวหนึ่งของครูนะครับนกตัวเนี้ย เห็นปลาอยู่ใต้น้ำ โอ๊ยปลาน่ากินจังเลยปลาครูน่ารักเนาะนกตัวเนี้ยก็บินลงมาปุ๊บ จ่อม ลงที่คราบน้ำมันเกิดอะไรขึ้นลูก น้ำมันเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่ตามตัวนก แล้วเป็นไงนกตายไหม นกก็จะเออนกก็จะตาย นกตายเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าคราบน้ำมันเนี่ยมันเกาะนอกจากเกาะแล้วคราบน้ำมันเนี่ยมันมีสารเคมี ซึ่งมันก็จะทำให้ ตัวของนกเองเนี่ยตาย นอกจากนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นลูกอ่ะลองนึกถึง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าอะไรลูก sunflower อ่านี่คือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์น่ารักมีก้อนเมฆมีมีมีก้อนเมฆเออมีก้อนเมฆก็ได้อ่ะ พอพูดถึงพระอาทิตย์ นักเรียนนึกถึงอะไรลูก นึกถึงอะไรลูกการ การสังเคราะห์ สังเคราะห์ด้วยด้วยอะไร ด้วยแสงเออนึกถึงการสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะ นึกถึงการสังเคราะห์ด้วยแสง พอพูดถึงการสังเคราะห์ด้วยแสงไงลูกแสงอาทิตย์ส่องลงมาปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ลงมาที่อะไรลูก ลงมาที่ น้ำทะเลแต่น้ำทะเลเนี่ย เป็นไง น้ำทะเลเป็นไงลูก น้ำทะเลมันถูกคราบน้ำมันเนี่ยบังเอาไว้แสงสามารถผ่านลงมาที่สาหร่ายได้ไหม ได้ไหมลูก แสงแสงผ่านมาได้ไหมลูกแสงผ่านมาได้ไหม แสงผ่านได้ไหมลูกแสงผ่านมาไม่ได้เนาะพอแสงผ่านมาไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เป็นไงสาหร่าย ตายพอสาหร่ายตายปุ๊บปลาเล็กๆที่กินสาหร่ายตายเอ้ยมันไม่ใช่ตายไม่มีไม่เอกอ่ะตายไปที่กินสาหร่ายปุ๊บปลาที่กินปลาอีกครั้งหนึ่งเป็นไงลูก ตาย ใครตายอีกอีฉลามตัวนี้นักเรียนคิดว่ามันจะรอดไหมฮะ ฉลามตัวเนี้ย เมื่ออาหารที่มันกินน่ะไม่มีแล้วเป็นไงฉลามก็ ตาย พอฉลามตายปุ๊บท้องทะเลตายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นลูกมนุษย์ตายไหม คนตายป่ะ คนก็ ตายเหมือนกันตายก็ตายสิเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าระบบนิเวศเนี่ยมันถูกกระทบจากนะครับน้ำมันที่มันกระจายไปอย่างเพื่อนคนหนึ่งของห้องสามทับสามที่ที่หนูบอกว่า ทำให้อาชีพอะอาชีพประมงได้ส่งผลกระทบทำให้เป็นไงลูกจับปลาได้น้อยลงก็เพราะว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นผลกระทบหนึ่งที่ทำให้ปลาหรือทรัพยากรทางท้องทะเลเนี่ยมันน้อยลง เนาะเป็นไงลูกปัญหาเล็กๆแค่เรือขนน้ำมันล่มกลางทะเลส่งผลกระทบต่อปากท้องของชาวประมงหลายคนนอกจากนั้นแล้วยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศภายในทะเลอย่างมากด้วยเนาะ อ่ามาต่อนะครับ อ่าลองมาดูภาพนี้ลูก ภาพนี้ ภาพนี้นะครับให้นักเรียนศึกษาภาพที่ครูให้นะครับแล้วก็บอกว่า มาร่วมกันพิมพ์มาใครใครเห็น เห็นอะไร ในภาพนี้ นักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้บ้างให้นักเรียนพิมพ์มาเลยลูกเห็นอะไรในภาพนี้บ้างพิมพ์มาได้เลย อาจารย์คะหนูเห็นหอยค่ะ หอยตรงไหนวะ อ้าวยังไม่มีคนพิมพ์เหรออ๋อครูอ่านครูอ่านล่วงหน้าไปใช่ไหมอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษครูอ่านล่วงหน้าไปเนาะ เฮ้ยครูมโนไปเขาเรียกอะไรนะหอยทิพย์หอยเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเอออ่านคำตอบทิพย์ อ่านักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้พิมพ์มานะลูกพิมพ์มาได้เลยนะครับทุกคำตอบของหนูเป็นคะแนนที่ครูให้หนูอยู่นะครับทุกคำตอบเป็นคะแนน แต่ที่จริงแล้วมันก็คือความรู้ นั่นแหละหนูตอบมาเถอะ อ่ามีใครตอบมาไหมเอ่ย อ่าหนูเห็นอะไรกันบ้างลูกอ่ะมีแมงกะพรุนแมงกะพรุนตรงไหนอ่ะอันนี้ปลาก่อนอยู่ครูวงกลมอันไหนที่ครูวงกลมแล้วแสดงว่าครูอ่านแล้วนะอ่ะปลา มีปลา มีน้ำค่ะเอ้ยได้น้ำได้อ่ะมีน้ำอันนี้เรียกว่าน้ำ อ่ะครูวงกลมตัวนี้อันนี้คือน้ำนะลูกอ่ะมีน้ำเห็นหน้าอาจารย์ค่ะ ครูจะไปวงหน้ากูตรงไหนอยู่เนี่ย อ่ะปลาปะการังอ่ะปะการังได้ลูกอันนี้ครูวงปะการังไว้ให้โนมีปลามีปะการัง เห็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนอยู่ตรงไหน เอ้ยแมงกะพรุนอยู่ตรงไหนลูก แมงกะพรุน จีรวรรณมารยาทลูกไหนไหนแมงกะพรุนลูก หนูช่วยบอกตำแหน่งพิกัดมันมาให้ครูทีเดี๋ยวครูได้ไปหามัน เห็นหินอ่าเห็นก้อนหินได้ลูก หินได้อ่ามีเห็นดินใต้น้ำอ่าได้ลูกเห็นดินใต้น้ำส้มหญิง แมงกะพรุนทิพย์ค่ะอาจารย์หนูไม่รู้จักแมงกะพรุน ครับ อันนี้ลูกเดี๋ยวครูจะวาดรูปแมงกะพรุนให้ดูเนาะ แมงกะพรุนเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อยู่ใต้ท้องทะเลเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แมงกะพรุนเป็นตัวแบบนี้ไหม อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือแมงกะพรุนแหละมันไม่มีลูกตาแต่ครูอยากเติมอะเติมตาให้มันได้ป่ะอันนี้อันนี้เหมือนแมงกะพรุนยัง ใครเคยเห็นแมงกะพรุนบ้างอะแมงกะพรุนตาแบลด้วยของครูอะมีขนตาสองสองเส้นอะ เออนี่แมงกะพรุน อ่ะดูนะลูก อันเนี้ยในภาพที่หนูเห็นหนูก็จะเห็นมีทั้งปลา มีทั้งน้ำมีทั้งปะการังมีก้อนหินมีดิน มีสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายใช่ไหมอ่ะลองมาดูภาพที่สอง ลองมาดูภาพที่สองนะลูก ภาพที่สองอ่ะลองดูภาพที่สอง อ่ะภาพนี้ ภาพที่สอง นางเงือกมีปะครับ ครูเพิ่งอ่านครูเพิ่งอ่านเมื่อกี้แหละอ่ะมาภาพที่สองลูก ภาพที่สอง ให้นักเรียนพิมพ์มาเลยนะลูกว่าหนูเห็นอะไรบ้างในภาพที่สองใครพิมพ์หน้าครูมาอีกครั้งหนึ่งครูให้ลบสิบหมั่นไส้ใครพิมพ์ว่าเห็นหน้าครูค่ะเห็นหน้าครูครับเนี่ยครูให้ลบสิบหมั่นไส้ครับหมั่นไส้ส่วนตัว เออมา ในภาพนี้เห็นอะไรบ้างลูก ในภาพนี้เห็นอะไรบ้างลูกอ่ามียีราฟอ่ายีราฟหนึ่งตัวเดี๋ยวครูวงกลมรอบยีราฟไปก่อน อ่ายีราฟ อ่ามีต้นไม้มีคนเห็นต้นไม้มีอะไรอีกลูกใครเห็นอะไรอีกลูกอ่ามีหญ้าอ่าครูเห็นหญ้าแล้วอ่าหญ้า มีอะไรอีกลูก ยีราฟต้นไม้หญ้าท้องฟ้าอ่ะไม่เหลืออะไรให้เพื่อนตอบแล้วลูกเอ๋ย ท้องฟ้า ไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันใคร มีอะไรอีกลูกไอ้ดำๆอ่ะไอ้ตัวเงี้ยเรียกว่าตัวอะไรอ่ะคุณนึกชื่อมันไม่ออกใครรู้บ้างอ่ะใครรู้พิมพ์มาทีนะลูกเดี๋ยวครูจะวงเป็นสีน้ำเงินไว้นะไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเรียกว่าตัวอะไรอ่ะใครรู้บ้างอ่ะพื้นดินพุ่มไม้ภูเขาอ่ะได้ลูกพื้นดินพุ่มไม้ภูเขาเออมีภูเขาอยู่ด้านหลังครูเพิ่งเห็นนะเนี่ยอ่ะมีภูเขาด้วยไอ้ตัวไอ้ตัวที่มันมีเขามันเออกลูปีควายกระทิงครูซูมได้ปะวะคือตัวอะไรอ่ะกูปีควายกระทิงเอออ่ะกูปีมันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอลูกเงาค่ะเช่นเงายีราฟอ่ะวัวควายอากาศอ่ะเงาได้ลูกอ่ะไหนเงายีราฟวะอ่ะเงาเงายีราฟอ่ะได้มาได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยมีอะไรมีคนเห็นสายลุงไหมลูกเคยมีคนเห็นสายลุงไหมเห็นสายลุงไหมลูกมีใครเห็นสายลุงไหมลูกมีค่ะมีคนเห็นสายลุงเออสายลุงทิพย์อะเหมือนแมงกะพรุนทิพย์ข้อเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยแมงกะพรุนไม่มีมึงบอกว่ามีแมงกะพรุนทิพย์อะเออมาดูนะลูกที่หนูตอบมาที่หนูตอบมาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะที่หนูตอบมาเมื่อกี้จะแบ่งเป็นสองอย่างที่ภาพที่ครูให้นักเรียนเลยก็จะมีสองอย่างอย่างแรกคืออะไรลูกอย่างแรกคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตก็อย่างเช่นเพื่อนบอกอะไรนะมีแสงมีดินมีหินมีน้ำมีอากาศมีอุณหภูมิบางคนบอกนะเห็นภูเขาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตต่อมาภาพเมื่อกี้ที่ให้ดูมีสิ่งมีชีวิตด้วยใช่ไหมเช่นที่บอกว่าอะไรนะมีปลามียีราฟมีแมงกะพรุนทิพย์เนาะแมงกะพรุนทิพย์มีอะไรอีกไหมมีสิ่งที่มันมีชีวิตนะลูกพวกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันจะอยู่รวมกันจะเรียกว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มสิ่งมีชีวิตอ่ะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะลูกเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะลูกมาอ่ะเรามาดูกันอ่ะลองดูภาพนี้ภาพนี้คืออะไรลูกภาพนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ecosystem ecosystem หรือเท่ากับอะไรลูกระระบบนี้นิเวศระบบนิเวศคืออะไรเอ่ย ระบบนิเวศคืออะไรลูก อ่ะเรามาย้อนดูกันเนาะเขาบอกว่าระบบนิเวศเนี่ยคือหน่วยของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมทั้งที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตในแหล่งอาศัยอยู่แห่งใดแห่งหนึ่ง แหล่งอาศัยอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งอ่ะเรามาลองดู ในภาพนี้ครูจะ ใช้วงกลมสีแดงสำหรับสิ่งมีชีวิตเนาะอ่ะเราลองดู อ่านี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเอ้ยไม่อันนี้เป็นสีดำอ่าวงกลมสีแดงเนอะลูกอ่ามีอะไรลูกอ่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ ต้นไม้ได้ไหมอ่ะสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ อ่ะคร่าวๆสักสิบสี่สิบสี่วงที่ครูวงไว้เนอะ สิ่งที่ครูวงสีแดงไว้เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิต นักเรียนลองดูลูกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ก็จะอาศัยอยู่ใน พื้นที่ที่ต่างกันอะอย่างปลาก็อยู่ในน้ำ กวางอยู่บนบก นกอยู่บนอากาศไหมอ่ะได้นกอยู่บนอากาศไป สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันแต่ ความสำคัญ ความสัมพันธ์ก็คือสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ มันอาศัยอยู่ในอะไรลูก อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็คือพื้นที่ในรูปนี้เป็นพื้นที่อะไรหนองน้ำไหม อ่ะเป็นพื้นที่หนอง หนองน้ำเนาะเป็นพื้นที่หนองน้ำก็คือสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันคืออยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่า ระบบนิเวศ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ตัวอย่างเช่น โรงเรียนของเราก็ได้อะถ้าสมมติว่านักเรียนมาโรงเรียนเนี่ย ก็จะมีระบบนิเวศของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาห้าอยู่ไหม มีอยู่เนอะก็มีเพราะเราเราเป็นคนเราเป็นสิ่งมีชีวิตเนอะลูกเราก็อยู่กับอาคารอาคารสถานที่อยู่กับ สิ่งต่างๆหรืออยู่กับคุณครูอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์กันอันนี้จะเรียกว่าระบบนิเวศ อาจารย์คะท้องหนูร้องมากเลยค่ะจีรวรรณมารยาท ลบสิบ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครอ๋อ หนูจะเน่าแล้วค่ะอาจารย์อะไรเน่า ยังไม่ได้อาบน้ำแล้วลูก อ๋อ เดี๋ยวค่อยอาบหนูขอเวลาอีกสักสามร้อยนาที อ่ามาต่อนะลูก องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยจะมีทั้งหมดสององค์ประกอบ อ่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศมีทั้งหมดสององค์ประกอบนะลูก มีสององค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่งเนี่ยคือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต องค์ประกอบที่สองคืออะไรลูก อันนี้องค์ประกอบที่หนึ่ง องค์ประกอบที่สองคือองค์ประกอบที่มีชีวิต เขาบอกว่าองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่ทำให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุลมีอิทธิพล เออ อะไรที่มันเดินไม่ได้ มันกินไม่ได้ กินขี้ปี้นอนไม่ได้เนี่ย มันคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตจำไว้เลยลูก ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่สามารถขับถ่ายของเสียได้ ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ ไม่สามารถพักผ่อนและนอนได้เนี่ยจำไว้เลยว่าสิ่งที่ขาดสี่สิ่งนี้ก็คือกิน เออเนี่ยศัพท์ครูเลยจำไว้เลยลูก กินขี้ปี้นอน ถ้ามันไม่มีสี่สิ่งนี้ก็คือกินขี้ปี้นอนเนี่ย มันคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ตัวอย่างเช่นก้อนหิน เป็นไง ก้อนหินกินได้ไหม ไม่กินอาหาร ขี้ได้ไหม ก้อนหินขี้ได้ป่ะ ขี้ออกมาเป็นดินเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ ก้อนหินขี้ไม่ได้ ก้อนหินขยายพันธุ์ได้ไหมลูก เป็นไง อยู่ๆปุ๊บ ก้อนหินก้อนที่หนึ่ง อ่ะ ก้อนหิน A ก้อนหิน A นะครับ ไปพบรักกับก้อนหิน B รักกัน โอ้โห มีความรักกันมาก เกิดการ featuring กันออกมาเป็นลูกก้อนหิน โอ้โห บานเลย ได้ไหม ไม่ได้ ก้อนหินมัน featuring กันแล้วออกลูกไม่ได้นะลูก ก้อนหินก็คือมันก็เป็นก้อนหนึ่ง เวลามันจะขยายคือมันแค่แตก หรือมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แค่นั้น อ่ะ มีอะไรนะกินขี้ปี้ไปแล้ว อ่ะ นอน ก้อนหินนะ พักผ่อนได้ไหม พอพักผ่อนปุ๊บ สมมุติว่าก้อนหินร้าว วันนี้ทำงานมาทั้งวันเลยก้อนหินเหนื่อยเหลือเกิน แตกร้าว ก้อนหินนอนคืนหนึ่ง ตื่นมาปุ๊บ กลายเป็นก้อน กลายเป็นก้อนหินใหม่หนึ่งก้อน สดใสเหมือนก้อนหินไม่เคยร้าว ได้ไหมลูก ไม่ได้ เออ เนี่ย คือเกณฑ์ในการแยกสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตออกจากกัน อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถกินได้ ไม่สามารถขับถ่ายของเสียได้ ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนอนพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ในอีกทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งก็คือ พวกที่สอง พวกที่สองเป็นไงลูก พวกที่สองเป็นไง พวกที่สอง อ่ะ เรามาดูพวกที่สองสิ อ่ะ พวกที่สอง พวกที่สองก็คือ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิต องค์ประกอบที่มีชีวิตคืออะไรลูก ก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิตไง เออ มันมีชีวิต มันสามารถเคลื่อนที่ได้ มันสามารถกินได้ ขี้ได้ สามารถสืบพันธุ์ได้ สามารถพักผ่อนร่างกายได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มีชีวิต อ่ะ ตัวอย่างเช่น มนุษย์ของเราเป็นไงลูก มนุษย์กินได้ไหม กินได้ตอนเช้าตื่นมา อาจารย์คะ หนูหิวข้าวค่ะ แต่ตอนเช้ามาตื่นมาทำอะไรลูก เปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็นอนสไลด์เฟซ เนาะเราต้องตื่นไปล้างหน้าอาบน้ำก่อนเนาะบางคนบอกว่าอาจารย์คะตอนนี้หนูจะเป็นข้าวเหนียวเปียกแล้วค่ะหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ไม่ได้นะลูกหนูต้องไปอาบน้ำก่อนแต่ตอนนี้หนูต้องเรียนของครูก่อนที่จริงแล้วไลฟ์สดของครูเนี่ยหนูสามารถเอาไปเปิดดังๆในห้องน้ำแล้วหนูก็อาบน้ำได้ก็ได้นะลูกเพราะครูไม่ได้ยินเสียงหนูอยู่แล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวลูกครูอนุญาตหนูเดินไปกินข้าวแต่หนูอย่าลืมห้ามปิดไลฟ์สดครูเนาะอ่ะอันแรกก็คือสามารถกินกินได้เนาะกิน ต่อมาสามารถขับถ่ายได้ใครบ้างที่เกิดมาชีวิตนี้ทั้งชีวิตกูไม่เคยขี้เลยนะมีไหม ไม่มีมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาก็ต้องกินกินเสร็จแล้วก็ต้องขี้เนี่ยคือหลักคือสัจธรรมของสิ่งมีชีวิตอ่ะพอเราขับถ่ายเสร็จปุ๊บ เป็นไงลูกต่อมาขยายพันธุ์มนุษย์ขยายพันธุ์ได้ไหมได้เนี่ยพ่อกับแม่เราแต่งงานกันมากลายเป็นเราซึ่งเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตพ่อกับแม่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหรือใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่มีไหมลูก ไม่มีเนาะเกิดจากพ่อแม่แสดงว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยก็สามารถขยายพันธุ์ได้สุดท้ายเรื่องของการพักผ่อนนอนเราเวลาเหนื่อยมากๆนอนมากๆเป็นไงลูก เราก็จะพักผ่อนพอเรานอนปุ๊บ ตื่นขึ้นมาเราก็จะสดชื่นแต่วัยรุ่นไทยนะลูก วัยรุ่นไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับวัยรุ่นไทยคือเป็นไงลูก นอน นอนดึกตื่นเช้าไหม ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราควรนอนก่อนสี่ทุ่มเนาะที่จริงแล้ว สี่ทุ่มเนี่ยคือดึกแล้วแต่เด็กเด็กเรานะครับเด็กเราไม่ใช่แค่เด็กเราลูกวัยรุ่นส่วนใหญ่รวมถึงนักเรียนทุกคนอะครูเองด้วยอะ ขั้นต่ำเนี่ยบางวันเนี่ยตีสาม ทำอะไร นั่งดู TikTok ไอ จี เฟซอะไรไปเรื่อยเนาะชิวๆกันไปสบายๆแต่ที่จริงแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายนะลูกการที่เรานอนในเวลาที่มันดึกเกินที่ร่างกายพักผ่อนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ตัวอย่างเช่นมนุษย์ของเราเนี่ยจะมีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุด หรือในช่วงที่ดึงสารอาหารมาซ่อมแซมร่างกายเนี่ยจะอยู่ในช่วงของตีหนึ่งตีสองและตีสาม ช่วงสามชั่วโมงเนี้ยถ้าเป็นไปได้ครู ใครที่ชอบตื่นมาช่วงนี้หรือยังไม่นอนเนี่ยครูอยากให้หนูปรับร่างกายนะลูกถ้าสมมติว่าหนูสามารถนอนในช่วงของตีหนึ่งตีสองตีสามได้เนี่ยบอกเลยว่าเซลงเซรั่มครีมเคิร์มแทบจะไม่ต้องใช้เพราะว่าอะไรลูกช่วงเนี้ยมันจะเป็นการซ่อมแซมผิวหน้าของหนูแล้วก็ซ่อมแซมเกี่ยวกับส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายตัวอย่างเช่นวันนี้ครูใช้ร่างกายเยอะเกินไป ช่วงเวลาเนี้ยมันจะทำการซ่อมแซมทำให้เราเนี่ยดูเปล่งปลั่งมีออร่าเออแล้วครูก็มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือถ้านักเรียนไม่อยากตื่นมาหน้าบวม หรือตาบวม ห้ามกินมาม่าก่อนนอนฮะเอ้ยไม่ใช่มาม่าสิห้ามกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนนอนนะลูกเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันมีโซเดียมสูงมากแล้วมันทำให้หน้าเราเนี่ยบวมน้ำใครอยากหน้าเรียวหน้าสวยลูกแนะนำอย่ากินมาม่าก่อนนอนและนอนก่อนเที่ยงคืน พยายามนอนก่อนเที่ยงคืนให้ได้เนาะ
ดูวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับเพจครูหัวฟู และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ครูหัวฟูด้วยนะครับ